อันนี้ก็แซ่บกันเด้อพี่น้องแต่ว่าบ่กินคำใหญ่คือเพิ่นคือ
เอาถ่ายคลิปไหนด้วยแล้วเบิ่ง บัดนี้นี่ก็กินข้าวแล้วก็สิได้เฮ็ดอันนี้ได้ สิได้กล้วยเฮ็ดหยังให้ทีมงานเฮาตามที่เพิ่นอัน สนับสนุนมา
ตามที่เพิ่นสนับสนุนมา
เอาจวดเดี๋ยวไปเบิ่งช่องพ่อใหญ่โจต่อบัดนี้ช่อง
ครับผม
ขออนุญาตบาดคำเอาซ้ำนี้ก่อนเด้อ
เอา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่สาวพี่บีบีครับขอบคุณพี่น้องป้องปายทุกคน
ครับผม
เอาบ่ของหวาน
เจริญสุขสวัสดีครับผมพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่โจศักดิ์อยู่กับจานร้อยพี่น้องจานร้อยวันเมนชูนะครับเฮาอยู่ที่มื้อนี้เอาบรรยากาศโจร้อยก้อยด้วน
แม่นะครับ
ไม่พี่น้องได้เบิ่งครับผมพี่น้องนี่บรรยากาศริมทาง
โอ้ได้ที่แล้วบัด
โจร้อยก้อยด่วนนะครับ
ได้ที่แล้วบัดนี้เริ่มขึ้นช่อง
อันนี้คือห่านเฮาพี่น้อง นะครับโลโก้เฮา นะครับบรรยากาศ ให้พี่น้องชมบรรยากาศโดยรอบ บัดนี้ก็สิขออนุญาตกินอ่างพี่น้องได้บัด
หาเบิ่งในทางไหนเบิ่งได้ทางไหน
เฮ็ดตั้งแต่ให้ผู้อื่นกิน เจ้าของบ้านกินเถีย
ก็จุ
พี่สาวอยู่ทางไกลแดนไกล เพิ่นก็เลยว่ากินได้เด้อสองคนเพิ่นว่า เฮ็ดให้แต่ผู้อื่นกินหลาย
แล้วมื้อแลงก็จะเฮ็ดให้พ่อหนูคือเก่า
มื้อแลงเฮ็ดให้พ่อหนูเก่า เอ้า สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือผัก
แม่น
พี่น้อง อันนี้เป็นสมุนไพรไทยนะครับ บ้านโจซักเอิ้นว่าบีปลาคอ ทางบ้านจานร้อยเอิ้นว่าบีปลากั้งมันว่า
บีปลากั้ง
คือปลาคอ ปลาคอ ปลาคอกับปลาคอกั้งนี่คือเป็นตระกูลเดียวกันเนาะ เป็นตระกูลปลาคอปลาช่อนคือกัน แต่ว่าปลากั้งนี่มันสิตัวน้อยกว่าปลาคอ
ปลากั้งจะหางแดงๆ
ปลากั้งหางแดงแล้วก็หัวสั้นก็หัวเพิ่นสิปุ่มๆครับปลากั้งแล้วก็สิบ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่สุดก็สิส่ำด้ามมีด ส่ำประมาณนี้ ส่ำด้ามมีด ส่ำด้ามมีดด้ามพร้า แต่ว่าคันปลาคอ ปลาคอเลยก็สิบักใหญ่ ส่ำแขนส่ำขาก็มีพี่น้อง อันนี้นะครับ รสชาติของเพิ่นสิออกขมๆ ขมๆ หวานๆ
กินได้พี่น้องเบิ่ง
เอา ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ มา มา มากินนำกันครับผม
โอ้ ข้าวเหนียวคือเบิดแต่ว่า เดี๋ยวย่างไปเบิ่ง
พุ่นย่างไปความไปพุ่น
อยู่สำนักงานเฮาไหม
มาอยู่พุ่นก็มี เดี๋ยวจะร้อยไปเอาข้าวก่อน
เอาข้าวก่อนพี่น้อง
ครับ คือตอนนี้สองช่องนะพี่น้องเด้อ สองช่องพันธมิตรกัน ช่องทางพุ่นก็คือช่องของจานร้อยชาแนล ช่องนี้คือช่องซุปเปอร์ยาวบ่าวโจศักดิ์ชาแนลเด้อพี่น้องเด้อ ฝากทีมงาน FC ของจานร้อยเขามากดติดตาม มาสนับสนุนนำ มาซอยเชียร์ซอยแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อ มาขอเป็นพี่เป็นน้องนำอีกคนหนึ่งครับ โจศักดิ์ใจดีพี่น้อง ฟังพี่กะแฟนคลับของโจศักดิ์ใจดีของพ่อซุปเปอร์ยาวกะติดตามจานร้อยชาแนลนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ซอยกันซอยกันมาเว้าถามข่าวกัน หาพี่น้องเห็นแตะผู้อื่นกิน เพิ่นคือกินเป็นตาแซ่บเชื่อกันดอกว่าบัดนี้ก็เลยสิ ซิมลองเบิ่งจานร้อยว่าเฮามีแต่อันเฮ็ดให้ผู้อื่นกินเฮาบ่กินจักเที่ยได้อ้ายว่าซั่นว่าก็พอดีพี่สาวทางแดนไกลครับเพิ่นก็เลยสนับสนุนมาว่าอาจารย์ร้อยกับอาจารย์โจเอ้ยหมู่เจ้าพากันกินได้เด้อว่าซั่นมีแต่เฮ็ดให้ผู้อื่นกินหลายหมู่เจ้ากินนำแน่ซั่น
โอ้เขาหนึ่งไว้อยู่
เพิ่นก็เลยสนับสนุนมา
เขาหนึ่งเขาไว้อยู่ไว้
พี่น้อง
พอดีพี่น้องได้เขามาเขาไม่ไหม้เลย เขาหนึ่งเขาไม่เฮาอยู่ เอารถสองกล้องตามกันรถเฮา
สดแห้งบด
เอาได้แล้วเขาเดียวพูนกล้องน้ำพี่แน่กล้องน้ำพี่แน่พี่น้องอ๋อเถอะ
ฝาก FC ของซุปเปอร์ยาวบ่าวโจศักดิ์
ครับ
Channel ไปติดตามช่องจานร้อย Channel แล้ว
ครับ
แล้วจานร้อยฝากข้างบนมาเนี่ย
ฝากพี่น้องป้องปลายช่องร้อย Channel ไปติดตามช่องพ่อใหญ่โจศักดิ์ครับพ่อใหญ่ยาว
ซุปเปอร์ยาวบ่าวโจศักดิ์ Channel คือช่องแห้วได้ยังไง
โอ้ครับ
เพราะว่ามันเป็นการทำช่องร่วมกันสองคนพ่อกับลูก
ครับ คือเพราะว่าโจยาวโลด
เลย นะ
โจยาวจังสิมัน
มันหลายมันบ่ชัดเจนแต่ซุปเปอร์ยาวมันซื้อเต็มเลยนะซุปเปอร์ยาวบ่าวโจศักดิ์ซื้อเต็มเลย
พี่น้องพิมพ์หาเอาเด้อครับเด้อ
<coughs> พี่มาเอา
คนลางคนเขาเจ้าอันพิมพ์หาบ่เห็นมันยาวเขาเจ้าว่า
มาบ่เห็นมันยาว กับพิมพ์บ่าวโจศักดิ์ใจดีก็ขึ้น
เพราะ
ง่ายๆ
โจศักดิ์ใจดีก็
คือให้เกียรติครูบาอาจารย์เพิ่นเขาเลยเอาชื่อเพิ่นขึ้นก่อน
ครับ ยาวๆเลย
นะครับ
มาพี่น้องมาบาดนี้ซอยจุ แนวมักพ่อใหญ่โจพ่อใหญ่หลอย
มื้อนี้เฮ็ดแบบง่ายๆ
แบบง่ายๆนี่
เดี๋ยวตัวอาจารย์ร้อยเราฟักหลาย เอื้อยเฮาให้มาจากคะแนนกับอาจารย์ร้อย
เมื่อคืนนี่เพิ่นว่าจะซื้อปลาแดกบอง 1,000 บาดนี้ปลาแดกบองอันมันเบิดกวัน
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าได้สี่ปุก ได้สี่ปุกให้เกสุภัตตาปุกหนึงให้เจ้าสองปุกให้พ่อใหญ่ยาว
ครับ
แอนพ่อใหญ่สูงปุกหนึง
นั่น
บาดนี้ก็เหลือเงินอยู่600 600อยู่ใส่ก้อยเลยแล้วว่า ก็เลยได้ใส่ก้อย เจ้าน้อยก็สิไปให้พ่อใหญ่หนูให้ทีมงานเฮา
ครับ ย้ายกันไป
ทีมงานหมอลำหนูพานผู้เกียรตินี่แหละพี่น้อง
โอ้ครับเนี่ย เอาขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณพี่สาวนะครับที่ดูแล ซอยจูแซ่บแซ่บเลย พี่น้องป้องไปเฮาครับขอโทษเด้อผู้บ่กินดิบ จ้องหน่อยนะ
สวัสดีครับ รองนายก เพิ่นมาเยี่ยมเยียน เนี่ยพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยกินไปซ้อหามากินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ดีปลาช่อนขันภาษาภาคกลางเนาะ
แม่นคันภาษาทางเหนือจะกันดีกระทิง
คันผู้ใดอยากได้แนวมาเอาบ้านพระโจศักดิ์ เป็นสมุนไพรดีความเด็ด
ดีกระทิงเขาเจ้าเอิ้น ซอยจูกับหมูเบียพี่น้อง
คันผู้ใดมักผมนี่
โอ้ย นี่ครับหมูเบียครับ
สุดยอดเลย อูเบียจัง มาครับ กินข้าวยำบ่กินคำใหญ่คือเพิ่น เห็นแต่เขาเจ้ากินเนาะอย่างไรเนาะ คำใหญ่ๆม่วนใจม่วนใจ เขาก็อยากอายกินเนาะ
โอ้บ่าวเฒ่าแล้วกินแซ่บๆเลย
โอ้เรากินแต่แซ่บฮะ
อาจารย์บ่าวเฒ่าแล้วกินแซ่บ
อันนี้ก็แซ่บเหมือนกันเด้อพี่น้องแต่ว่าบ่กินคำใหญ่คือเพิ่นคือ
เอาถ่ายคลิปให้ด้วยแล้วเบิ่ง บัดนี้นี่ก็กินข้าวแล้วก็สิได้เฮ็ดอันนี้ได้ สิได้ก้อยเฮ็ดหยังให้ทีมงานเฮาตามที่เพิ่นอัน สนับสนุนมา
ตามที่เพิ่นสนับสนุนมา
ปิดร้าน เอาจวดเดี๋ยวไปเบิ่งช่องพ่อใหญ่โจต่อบัดนี้ช่อง
ครับผม
ขออนุญาตบาดคำเอาซ้ำนี้ก่อนเด้อ
เอา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่สาวพี่บีบีครับขอบคุณพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน
ครับผม
เอาบ่ของหวานไหนเอา
ฮะ เอาไหม เอาคนละถ้วยเนี่ย
มามา
เฉาก๊วยมาพอดีพี่น้อง
กินข้าวกินข้าว
เฉาก๊วยมาพอดี
ลงเลยได้ช่องนี้เอาขึ้นช่องนั้นก่อน
เลยเอิ้นเพิ่นกินข้าว
มามามากินข้าวนำกันก่อน
พอดีเฉาก๊วยมาเลยเอิ้นเพิ่นกินข้าว ช่องของจานแล้วช่องของจานร้อยลงแล้วพี่น้องเพราะว่าเพิ่นขึ้นก่อน ขึ้นก่อนลงก่อน อันนี้เฮาจักหน้อยยังสิลง ขอกินก่อนก็กินหน่อยมากัน
ครบ8 นาทีแล้วลงแล้ว
กำลังสิฮอด เป็นยังบุญ
เล่นเลย
อันนี้เพิ่นว่าเป็นบุญปาก นี่ล่ะบุญปาก ว่าบุญปาก บุญปากมีจังได้กินเด้ผู้เฒ่าเพิ่นว่า บุญปากมีจังได้กิน บุญตามีจังได้เห็นจังได้พ้อ บุญเคยสร้างเคยก่อ จังได้มาพ้อพบกันเพิ่นว่าคำโบราณเพิ่นว่า อันนี้พู้นเอื้อยเพิ่นอยู่
ญี่ปุ่น
แดนไกล เมืองดอกซากุระเมืองปารีส เพิ่นก็ยังมาฮอดเฮา แต่ว่าเพิ่นโตเพิ่นมาบ่ฮอดดอกแต่ว่าน้ำใจเพิ่นมาฮอด
ครับ
เพิ่นมาฮอด น้ำใจเพิ่นมาฮอด
30
มากินข้าวนำกัน น้ำใจเพิ่นมาฮอดก็ได้อยู่ได้กินนำเพิ่นขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเอ้ยเด้อนะครับ พี่บีบีเนาะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เฉาก๊วยครับ
เอิ้น
มาทุ่มจังหวะพอดี
เอิ้นมากินข้าวแล้วก็บ่มากินนำ
มากินแล้วเราทายไงใส่เฮาไหม <laughs> เราเกรงใจ เราเกรงใจเราอะ
มาสดอูเบียร์น้ำข่อยนี่
เอา ขึ้นฮอดที่พอยาวอยู่เดี๋ยวเฮาไปหาเราจากมือ เต้ากันก่อน
เอาเนื้อไปลาบดูเรากิน
แม่น ที่แรกโทรหาแล้วว่าพอเจ้าสิสีเขามื้อใดบ่รับโทรศัพท์ สิแม่นค่าขนเขาเขาได้บุนี่ก็เลยบ่ทันโทรอีกอยู่มื้อนี้
สิเอาอันนี้ไปสู่เรา สิเอาอูเบียร์ไปสู่เรากิน
บ่ทันโทรเดี๋ยวให้จะร้อยแล้วเวียกทางอันไปส่ง ส่งสการปุกลุกก่อน ต้องค่อยนัดกันไหมเฮา
มื้ออื่นไปส่งสการปุกลุกก่อน
ครับ จังค่อยนัดกันเอาอีพอยาวไหม
ครับ สิไปเฮ็ดนี่นะเฮ็ดอูเพียเพิ่นกิน
เฮ็ดอูเพียคือกินแซ่บๆ ไปพุ่นเอาไปทุ่งนาพุ่น แต่เราไปเหรอทุ่งนาเรา
ไปเฮือนเรา
อ่ะ เดี๋ยวสิพาไป พาไป เอาพี่น้อง ขออนุญาตเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อ หลังจากที่กินคำน้อยๆมาโดนแล้ว ได้กินคำใหญ่ๆได้บัด สิปิดกล้องนะ
อยากอายกิน
อยากอายกิน เอา ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง เหนียวแซ่บนอนหลับ มีเงินนับแบงก์ มีเงินนับทอง ซุมื้อซุมื้อเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เจริญสุข สวัสดีครับ